เมื่อเราเจอเนี่ยเราก็จะได้เล่าให้คนอื่นได้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะหลวงพ่อ
ร้านแกขายหนังสือเหรอ
ผม ผมเปิดร้านอ่ะยิปซีฮะ
นะ
ไพ่ยิปซีเนี่ยฮะ
ทำไม
เป็นอาจารย์ดูดวงไงครับ
แต่ว่าผมผมจะออกแนวแบบ รูปภาพพระรูปอะไรมากกว่า
ดูดูดูหมอเพราะไทยสี่เหรอ
อ่าดูหมออ่าใช่ดี
ฮะ
คาตาโร่
ทาโร่ทาโร่หลวงพ่อ คือเรื่องมันมันเกิดขึ้นอย่างนี้ ผมมันไม่ได้ตั้งใจแล้วเพราะผมเรียนจบรามก็ผมก็ตั้งใจไปเป็นประหลัดแล้ว
แล้วไปเรียนมาจากใคร
หลวงพ่อมันไม่ได้เรียนมาจากใครหลวงพ่ออันเนี้ยหลวงพ่ออย่างเงี้ยเนี่ยพระพิฆเนศเนี่ยหลวงพ่อ พระพิฆเนศมามามาบอก มาบอกผม เขาบอกว่าเอา ให้เรียนวิชานี้ เขาก็เอาหนังสือเป็นร่างทรงอ่ะที่ที่สนิทกันเลยเขาก็เอาหนังสืออย่างเงี้ยหลวงพ่อกับไพ่เนี่ย เอามาแตะหัวผมอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นเองครับหลวงพ่อ ตัดจีวรหลวงพ่อดี
<laughs> ชีวอนแหว่งเลย
เออ
ของพี่เนี่ยใครมาตัด
โอ้โหนะ
อะไรชื่ออะไรหัวเหรอ
อ่าอันนี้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 เหรอฮะ
ทองอ่ะ
อันนี้เหรอฮะ อันนี้มันมันมาจากร้านอู่ทองครับ
นะ
มันเป็นกำไลพระพิฆเนศเป็นเงินแท้ฮะ จากร้านอู่ทองนี่อยู่ที่
ของใคร
อ่าต่อข้าวสารฮะ
อ๋อ
นี่นะครับ
หมดแล้ว
เงินหมดแล้ว
มีเท่าไหร่ก็ทำบุญหลวงพ่อหมดแล้วเงิน
นี่ไทยแลนด์เลย
ครับไทยแลนด์เขาทำส่งออกเป็น handmade ฮะ เอาพวกเขาก็เอามาให้
ทำไมต้องมีหนู
เป็นสัตว์พาหนะท่านนะฮะ
อะ
เขาทำเป็นสัตว์พาหนะ
ภาระพิฆเนศเหรอ
อย่างเงี้ยครับ ดูสิ นี่
ชื่อจริงฉันแกไม่รู้จัก
ไม่รู้จักหรอกครับเขาก็เรียกหลวงพ่อตีหลวงปู่ตีผมก็ดูเฟซบุ๊กผมมากราบหลวงพ่อก็มาทำบุญอย่างเดียวเขาว่า หลวงพ่อดังเรื่องเบี้ยแก้ผมก็มาเบี้ยแก้อย่างเดียว
ถึงชื่อแค่นั้นเอง
ไม่สนใจทั้งนั้นแหละ คือผมไม่อยากฟังคนอื่นเล่าอ่ะผมผมต้องเล่าดิเพราะผมมาหาหลวงปู่ผมต้องเล่าเองโอ้หลวงปู่เป็นอย่างนี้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 เออ
ก็แล้วเราก็วางวางไว้ฉันจะล้างเอง
ให้คนอื่นมาเล่าได้ไงหลวงพ่อผมก็มาหาหลวงพ่อผมก็จะได้รู้ว่าเออหลวงพ่อเป็นยังไงเจอยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ วันหนึ่งคนรุ่นหลังๆก็จะได้รู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้เว้ยความจริงมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
สี่คนเหรอ
อืม สี่คนคนละห้าถัง
ดูตรงนี้คือเด็กมาคุยเนี่ย คุยกัน หมดแล้วว่ะ เหรียญมันสวยมากครับ
อืม
เหรียญเนี่ย
ไม่ได้นะ
เอาไปเลี่ยมทองนะ นะ มีกันนะ
มีหน่อยปะ
เลี่ยมทองอ่ะเลี่ยมทองก็หมดทั้งหมื่นหนึ่งอะ
เรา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  ไป
เดี๋ยวนี้เราหาเงินก่อน สองวันนี้เราหมดไปเกือบแปดพันแล้วนะ
ต้องเหมายกลังพี่
จะซื้อยกลังหมื่นหนึ่งไง
สามสิบเหรียญนะ
ร้อยเหรียญดิ ยกลัง เดี๋ยวดูหลวงพ่อตัวจริงนะ
นะตอนหนุ่ม
ต้นหนุ่มนะ ลุงอยากจะไปเป็นหนุ่มอีกรอบก็ไม่ได้ นี่